สวัสดีครับ ผมเข้มหัสวีร์ครับ นักแสดงจากช่อง 7 HD ครับผม ปกติเลยครับ แต่ปกติทุกคนอาจจะมองภาพไม่ออก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ก็ใช้ชีวิตสนุกสนานตามวัยเด็กตามวัยที่เรา อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีช่วงเรียนก็เรียน ช่วงเล่นกีฬาก็เล่นกีฬา ช่วงปิดเทอมก็จะสนุกหน่อย ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ยก็จะเก็บเกี่ยวข้าว หรือว่า เล่นเขาเรียกว่าภูมิปัญญาพื้นบ้าน ก็จะมีของเล่นที่คุณตาทำให้ สนุกครับสำหรับวัยเด็กนี่เป็นอะไรที่สนุกสุดๆละ รับเพื่อนเยอะด้วยครับ ผมฝันทุกช่วงเลยครับ ฝันทุกช่วงวัยเด็กก็อยากเป็นหมอ เพราะอยากดูแลรักษาคุณตาคุณยายมัธยมเนี่ยอยากเป็นนักกีฬา ทีมชาติ ครับ แล้วก็โตขึ้นมาหน่อย ก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนความฝันอีก อยากเป็นช่าง พอโตขึ้นมาหน่อยก็อยากทำงานของตัวเองให้ดี <laughs> ถึงวัยนี้ฮะ ตามช่วงแต่ละช่วงก็จะฝันไม่เหมือนกัน ก็ทำเทปที่ช่องเลยครับ แต่ผมเริ่มจากเป็นนายแบบก่อน เดินแบบตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมีผู้จัดการส่งเข้าไปที่ช่อง ลองไปทำเทปทำอะไรดูก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ทางช่อง 7 ครับ ในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวก็ปกติเหมือนเดิม เราเข้ามาเป็นแบบไหน เราก็ยังคงอยู่แบบนั้น ยังใช้ชีวิตเรียบง่าย ชิลๆไม่ค่อยแบบ โลดโผนมาก ไม่ค่อยติดหรูมาก ก็ เป็นปกติ แต่ถ้าเกิดว่าตามงานต่างๆ ก็อยู่ที่ความเหมาะสมว่าเราอยู่ในงานแบบไหน เราก็จะวางตัวตามงานต่างๆครับ ได้รู้จักอาชีพ มากมากๆหลากหลายอาชีพนะครับผมการเป็นนักแสดงจะได้รู้ถึงอาชีพต่างๆ ที่มันไกลตัวแล้วเราไม่เคยและก็ไม่คิดว่าจะได้เป็นนะครับ อย่างเป็น นักธุรกิจ มันก็จะได้รู้จักหลากหลายอาชีพมากๆครับ ทำการบ้านแล้วสังเกตเยอะๆครับ อะไรที่มันใกล้ตัวถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของบทบู๊เราก็จะศึกษาด้วยการดูภาพยนตร์ว่าบู๊แบบไหนรูปแบบไหนที่บู๊แล้วออกมาสวยและดูหนักแน่นอะไรเงี้ยแล้วก็ออกกำลังกายเตรียมตัวให้พร้อม ถ้าเกิดเป็น comedy ก็ศึกษาในเรื่องของ ศึกษาเกี่ยวกับตัวเองด้วย แล้วก็คนรอบข้างเวลาเขามีมุกมีอะไรดูอะไรต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับความ comedy เป็นดราม่าก็จะศึกษา เกี่ยวกับเรื่องชีวิตดูหนังดูภาพยนตร์ดูซีรีส์แล้วนำมาใช้ในบางส่วนครับ ก็จะมีครอบครัวมีความฝัน แล้วก็ตัวเราเอง ครอบครัวเนี่ยสำคัญอันดับหนึ่งและอีก2ข้อเนี่ยก็จะมารวมมาเป็นหนึ่งครอบครัว ทุกอย่างครอบครัวต้องมาก่อน ครอบครัวอยู่สุขสบายอยู่โดยไม่มีห่วงอยู่ด้วยความสบายใจที่เราเติบโตมา ทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนในครอบครัวเราสบายทั้งกายและใจ เราก็โอเคละ ก็ถือว่าสำคัญนี่เป็นครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมและเป็นอันดับแรกในชีวิตผมเลยความฝันนี่ก็สำคัญนะครับผมเวลาเรามีความฝันแล้วมีเป้าที่ชัดเจนมีโกลที่ชัดเจนแล้วก็ สามารถวางแผนในการใช้ชีวิตของตัวเองได้สำคัญที่สุดคือตัวเองทุกอย่างที่ถ้าจะเริ่มได้ทั้งครอบครัวและความฝันมันต้องเริ่มมาจากตัวเองก่อน ถ้าตัวเองพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ทุกๆอย่าง ก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองครับ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ในการทำงานพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วทำทุกอย่างทำให้เยอะกว่าค่าจ้างที่เขาจ้างมากตัญญูรู้คุณอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกสอนมา ที่ขึ้นชื่อตอนนี้ก็จะมีถ้ำนาคา และ น้ำตกถ้ำพระ มีถ้ำนาคาน้ำตกถ้ำพระภูทอกน้ำตกเจ็ดสีหาดคำสมบูรณ์ ภูวัวภูสิงห์หินสามวาน น้ำตกตาดสะแนง และอีกหลากหลายครับยังไงก็ขอฝากบทสัมภาษณ์ของเข้มด้วยนะครับผมใน allmagazine นะครับผมเราจะแจกนะครับผมใน 7-Eleven ทั้งกรุงเทพและสาขาที่ร่วมรายการนะครับยังไงก็มาทำความรู้จักกันเยอะๆนะครับ